สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้มีแปดคู่มาฝากกันเช่นเคยจะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันได้เลยครับ คู่แรกวันนี้ครับไปเริ่มกันที่รายการคูปเดอฟรองซ์ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับปารีส เอฟ ซี ในเวลาตีสามสิบนาทีครับคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการที่จะเอาชนะแล้วก็ข้ามโจทย์ที่ได้มาครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อต้องเล่นในบ้านในวันนี้นะฮะแข็งแกร่งกว่าปารีส เอฟ ซี ในทุกด้านเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปปารีสแซงต์แชร์กแมงที่สองลูกครับคู่ที่สองครับเจนัวเจอกับกายารีในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเจ้าบ้านเจนัวไม่ชนะใครมาห้านัดติดต่อกันครับทางฝั่งทีมเยือนกายารีเองก็ฟอร์มไม่ได้หนีกันนักสักเท่าไหร่ครับคิดว่าคู่นี้น่าจะสู้กันสูสีแล้วก็มีโอกาสจบเจ๊าแบ่งแต้มกันไปมากกว่าครับสามนัดก่อนหน้านี้ที่เจอกันก็จบเสมอกันไปทั้งสามเกมด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองกายารีที่ ศูนย์จุดห้า ครับคู่ที่สามครับยูเวนตุสเจอกับเครโมเนเซ่ในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีเจ้าบ้านยูเวนตุสเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมากนะฮะถึงแม้ว่าช่วงหลังน่าจะยิงน้อยไปหน่อยครับแต่เมื่อเทียบกับเครโมเนเซ่ที่คุณภาพนั้นไม่ได้ใกล้เคียงกับยูเวนตุสเลยผมมองว่าจะเป็นทางฝั่งของยูเวนตุสครับที่จะชนะแล้วก็ข้ามโจทย์ที่ได้มาไปได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปยูเวนตุสที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลมาชุดเยาวชนวันนี้ดูดีกว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทีมเยือนวันนี้พอสมควรครับถึงแม้จะถึงแม้ผลงานที่ผ่านมาจะดูไม่ค่อยดีนะสักเท่าไหร่ครับแต่เกมรุกก็ยังพอฝากความหวังเอาไว้ได้ครับส่วนทางกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ไม่ชนะใครนอกบ้านมาสิบนัดต่อเนื่องแล้วครับโอกาสที่จะแพ้ยับกลับไปค่อนข้างสูงครับพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปอาเซนอลมาชุดเยาวชนที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับคู่ที่ห้าครับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนชุดเยาวชนเจอกับ เอฟ ซี ออสในเวลาตีสอง พี เอส วี ไอน์โฮเฟนชุดเยาวชนเพิ่งจะบุกไปเอาชนะเอดิโอเดนฮาร์กมาล่าสุดในเกมเยือนครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านครับซึ่งผลงานการเฝ้ารังของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนผมว่าวางใจได้ครับประกอบกับการเจอกันในสนามแห่งนี้ที่ผ่านมาย้อนหลังกลับไปสิบนัดก่อนหน้านี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า เอฟ ซี ออสมาโดยตลอดครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป พี เอส วี ไอน์โฮเฟนชุดเยาวชนที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่หกครับในรายการเซกุนดาดิวิชั่นฮูเอสกาเจอกับคอร์โดบาในเวลาตีสองครึ่งฮูเอสกายิ่งเล่นยิ่งแย่นะฮะช่วงหลังสามนัดที่ผ่านมาจากรายการนะไม่ชนะใครเลยครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเจอคาสเตลลอนถล่มมาสี่ประตูต่อหนึ่งก็น่าจะเสียความมั่นใจไปค่อนข้างเยอะครับส่วนทางกับคอร์โดบาที่ยิ่งเล่นยิ่งดีครับวันนี้บุกมาเยือนด้วยความมั่นใจยังไงไม่กลับบ้านไปมือเปล่าแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปคอร์โดบาต่อเสมอคู่ที่เจ็ดครับในรายการ เอฟ เอ ครับลิเวอร์พูลเจอกับบาร์นสลีย์ในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับดูจากสภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลแล้วคิดว่าไม่น่าที่จะข้ามโจทย์ที่ได้มาในเกมวันนี้ครับตัวเจ็บตัวสำคัญค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้ก็น่าจะมีการ rotation แน่นอนนะฮะเชื่อว่าจะทำได้เพียงแค่เฉือนชนะไปได้ในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองบาร์นสลีย์ที่ สองจุดสองห้า ครับมาปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับในรายการลาลิกาสเปนเซบียาเจอกับเซลตาบิโก ในเวลาตีสามครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ประจำวันนี้ครับผมมีในใจแล้วว่าจะเชียร์ทีมไหนดีครับแต่ว่าขออนุญาตส่งแนวทางของคู่นี้ให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้นครับเดี๋ยวผมส่งให้ก่อนสองทุ่มในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับเข้าไปรับแนวทางของคู่นี้ก็ได้เลยครับทางเข้ากลุ่มคือ ไลน์ แอท เจ เค หนึ่งหกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เหมือนกันครับและนี่คือทั้งหมด แปด คู่ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ